มาครับพี่น้องครับ กินข้าวด้วยกันเด้อ มีไข่ต้ม ต้มหัวตาล ผักลิ้นฟ้า ผักกระจอง แกงหอยครับ อันนี้หมูผัดเครื่องแกง ปลาทอดครับปลาทอด อันนี้ปลาหัวโมงครับ ปลาหัวโมง มาจากทะเลน้อยครับ พัทลุงกับสงขลาละโนด นี่ผักกลุ่มดอง กลุ่มน้ำนะครับ ไม่ใช่กลุ่มนา ขาดไม่ได้คือพริกตาแดง เดี๋ยวหอยดอง เดี๋ยวผักสดครับผักสด มาเด้อพี่น้องเด้อและอาหารคนแก่ แล้วก็กับมะม่วงสุก อากินข้าวด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ